สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง Xpander Cross นะครับ ที่ แต่งสวยงามนะครับ ก็นี่ แต่งพวกสเกิร์ตนะครับพี่น้องครับแต่งสเกิร์ต แต่งตกแต่งฟิล์มนะครับ แล้วก็ พวก อุปกรณ์มาตรฐานของรถยนต์นะครับ นี่มีบันไดค้างพร้อมครับ บันไดค้างของ Xpander นะครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งนะครับเป็น เพื่อเป็นแนวทางนะครับของ การตกแต่งรถยนต์นะครับ นี่คันนี้เป็น Xpander Cross นะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ ตกแต่งชุดสเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับ อันนี้จะมืดไปนิดนึงอ่าครับ แล้วก็ตกแต่งตรง บันไดข้างนะครับ ข้างในสิมีในเรื่องของพวกจอพร้อมได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งจอข้างในเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศด้านนอกก่อน นี่ครับ สวยงามครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งด้านในอีกนิดนึง นะครับ ด้านหน้าฝั่งนี้ครับ จอตัวนี้เอ่อประมาณจออ่าสเกิร์ตตัวนี้นะครับ จะมีไฟพร้อมนะครับ ซึ่งไฟตัวนี้จะเป็นไฟไฟ daylight เนาะ เป็นไฟ daylight นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งข้างในครับ อ่าตอนนี้จะติด ไอตัวกันรอยพร้อม นะครับข้างในนิดหนึ่ง อ่ะนะครับข้างในสิติดในเรื่องของพวก จอนะครับนี่จอตัวนี้จะเป็นจอด้านหน้าเป็นจอ Android นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัว Xpander Cross นะครับ ข้างในเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังนี่ครับ ตกแต่งอุปกรณ์แล้วก็สิมีกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึก นะครับ อ่า จอจะเป็นจอแบบนี้ครับเป็นจอ Android นะครับ โอเค อ่านะครับนี่ก็เป็น แนวทางนะครับที่เอามาให้พี่น้องเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเป็นรถ Xpander นะครับที่ตกแต่งติดพวก สเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็บันไดค้างนะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ อันนี้เอาเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เบิ้งนำกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะพี่น้องเนาะ นะครับอ่าฝากไว้สนิทครับพี่น้องครับสวัสดีครับ